สวัสดีครับ พี เอฟ ซี ทุกท่าน ช่างนกจะไปไหนนี่ โอ้ เดี๋ยวเราจะไปลากรถกัน ไม่รู้ว่าไปลากอยู่ไหน เอาตามรถปูนดู โอ้โห โอ้ ไข่แตกหมด โอ้ ไอ้นกเอ้ย เอ้ยโอ้ โอ้ จม โอ้ดูโทรศัพท์ผมไปเลยอ่ะพอดี โอ้ โอ้ เราต้องยืนนะครับตอนนี้ เจ็บไข่ครับเจ็บไข่ ไม่รู้ว่านาอยู่ตรงไหน เอาผ่านหน้าลงนี้เอาผ่านหน้าลงนี้ปราดดูนี้ ผ่านหน้าลงดูนี้ ผ่านเอ้ยเอ้ยเอ้ย ตกตก เอ้ยไอ้นก เออ เอ้ยดูเอามือแกล้ง โอ้ ต้องจับ จับไปดู ให้เอาผ่านหน้าลงเอาผ่านหลังลง แกล้งกู ใช้ไม้กันสั่นนี่ดีมากเลยขนาดรถไถโยกนั่นเนี่ย อ๋อ เย้ ไม่รู้ว่ารถอยู่ไหนครับ โล เออ ไอ้นกให้ลงก่อนวะ เฮ้ย ไอ้นก เฮ้ย เออ เด่นเด่น อู้อู้ดูอู้ดูอ่ะอู้ โอ้ อันตรายครับ สวัสดีครับ โลโล เดี๋ยวแป๊บหนึ่งกำลังลากลากรถอยู่เข้ามาตรงซอยเข้ามาตรงซอยตะตองตรงนั้นแหละ เออซอยตะตองตรงมาแล้วก็จะเจอ เฮ้ยดอกเดียวก่อน ไอ้คนหนึ่งคุยโทรศัพท์เข้ามาตรงซอยตะตองแล้วก็เจอดอกมาตรงอย่างเดียว ไม่ ซอยซอยสว่างนั่นนะ เออซอยสว่างตรงมาอย่างเดียวเลยเจอเลย โบ เลยไอ้ตรงนั้นนะตรงที่สว่างเขาตั้งนี่อยู่น่ะจุดอยู่น่ะ ไม่มาทางเข้าเข้ามาในซอยอ่ะ ที่ว่าบ้านคนตายนะฆ่าคนตายน่ะ ตรงมาอย่างเดียวเลยมาก็เจออยู่ข้าง ถนนนี่แหละ
หน้าตะเวน
ใช่เลี้ยวซ้ายดิ
ตะปันหน่อยจี
ใช่
ไม่เวือดหน่อย
ใช่
รันจำ รัน
อันตรายแล้วจะจะไปยังไงนี่
บองเถอะจำเวือด เราจำก็กีเด็ก กีเด็กเดินโกร กีเด็กสี่มึงหมอ
โคตรอันตรายนะ สเดะสี่หมื่นเดะสี่หมื่นก็หมด
ก็จะได้เอาพวง
แล้วทำอะไรนี่
โอ้ดอกสลิงเอ้ยมันมาเพลดเลย
โอ้จบมา ไม่ได้เปิดเพลงเลย
เอาขี่บ่เฮตตา
นกถอดเกงทำไม
โอ้
จอโอสลิงหน่อย
โอ้
เออ
มา ต้องคุยนอรถเลย
โอ้มึงคุยได้ยังไง
โน ก็ราตเด้งโนเมราการกลองงอยโน ก็อยากช่วยอยู่แต่ขี้เกียจช่วยเปียกเปื้อน มีอยู่สองอย่างเปียกกับเปื้อน
เฮ้ยมันอันนี้
ไม่มีไม่มีไม่ได้มา
บ้านเยอะเลยมันเอาเลย
ก็ไม่ถอยรถไปใกล้ๆเลย ฮะ
น้อยยกน้อยโอสลิงมุ้ยตัวตะเกาะไอ้เนาะ
มันงอกออกรวงแล้วทำไม
โอสลิงมุ้ยตัวตะเกาะนั่นโตน้อยเยอะโตนี่ตะเกาะ
มันออกรวงแล้ว
เออพี่จะปั่นทำไมปั่นเพื่อ แล้วกระเทินนั้นพี่ไม่ขับลงสระนู่นก่อนเลย เอาก็เอาปากพูดแหละ ถ้าตูดถ้าโอ้ นี่ก็ไปโยนใส่หัวเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
ถ้าตูดพูดมันก็จะดัง
มาได้เวลาตรงเวลา
เฮ้เขาบอกแล้วเขาฮัลโหลพี่น้อยรถติดด้วยนะ
ตอนแรกว่าจะอยู่จะอยู่รอ ทีนี้รอไปรอมาพี่ยากมาเขาก็เลยเอารถไถมาจมรอ
ก็ช็อตเด็ดไงเขารู้งานไง
ลากดีชีมือนั่นนู่น
<laughs>
ไงเราตระ จับไอ้เหรอ
แล้วเดี๋ยวรอชมคลิปต่อไปแล้วกันครับ
น้อยมันจะสลิงอยู่